ที่มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังมากกว่าศูนย์ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันล่าสุดในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามเดือนย้อนหลัง หกเดือนย้อนหลัง หนึ่งปีย้อนหลัง สามปีย้อนหลัง แล้วก็ ห้าปีย้อนหลังมากกว่าศูนย์ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมธนวัฒน์สิริวัฒนกุลกับรายการ ThaiPFA Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งทางช่อง YouTube Channel นะครับของทาง ThaiPFA อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด follow กด like Fanpage ของ ThaiPFA Thai Professional Finance Academy กันด้วยนะครับ ถัดมานะครับเราลองมาดูกองทุนรวมประเภทถัดไปกันครับ จะเป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กองทุนครับ ใน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กองทุนนี้นะครับ จะมีเพียงแค่ สามสิบแปด กองทุนเท่านั้นเอง ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีนะครับ มาจนถึงวันล่าสุดก็คือสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีอัตราผลตอบแทนมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นมีอยู่แค่ สามสิบแปด กองทุนเท่านั้น โดยอัตราผลตอบแทนใน สามสิบแปด กองทุนนี้นะครับ จะมีค่าอยู่ระหว่างประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ทีนี้ใน สามสิบแปด กองทุนนี้นะครับ ถ้าเรากำหนดเงื่อนไขเหมือนเดิมว่า หนึ่ง เราพิจารณาเฉพาะกองทุนรวมตราสารทุนที่มีอายุ ห้า ปีขึ้นไป เพื่อที่เราจะได้มีผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีมาพิจารณาด้วย สอง เราไปดูเฉพาะกองทุนรวมตราสารทุนที่มีอัตราผลตอบแทน year to date สามเดือนย้อนหลัง หก เดือนย้อนหลัง หนึ่ง ปีย้อนหลัง สาม ปีย้อนหลัง แล้วก็ ห้า ปีย้อนหลังครับ ที่มากกว่าศูนย์ จะพบว่าเหลืออยู่เพียงแค่ หก กองทุนเท่านั้นครับ เราลองมาดูรายละเอียดของทั้ง หก กองทุนนี้กันครับ กองทุนรวมตราสารทุนกองแรกนะครับ ที่เราจะดูก็คือ เค แทม World Gold and Precious Equity Fund ครับ กองทุนกองนี้นะครับ จะมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date ครับ ย้อนตั้งแต่ต้นปีนะครับ มาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ สาม เดือนจะอยู่ที่ หกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ หก เดือนจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนต่อปีนะครับ ถ้าย้อนหลัง หนึ่ง ปีจะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สาม ปีจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าย้อนหลังไป ห้า ปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมกองนี้นะครับ ก็มีลักษณะเป็น feeder fund อีกเช่นกันครับ จะนำเงินลงทุนทั้งหมดครับ ไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ นะครับ ของ เอ็น เอ วี ไปลงทุนใน Master Fund อีกกองหนึ่งครับ Master Fund กองนั้นอาจจะชื่อว่า Franklin Gold and Precious Metal Fund นะครับ ซึ่งนโยบายการลงทุนถ้าเราไปดูจากกองที่เป็น Master Fund นะครับ เราจะพบว่าเขากำหนดเอาไว้ว่าจะมีนโยบายในเรื่องของการเน้นการเติบโตด้านมูลค่าของการลงทุนในระยะยาว โดยที่จะมีการลงทุนทั่วโลกเลยนะครับ ในบริษัทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติ อันได้แก่นะครับ ทองคำแล้วก็โลหะมีค่าอื่นๆ โลหะมีค่าอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นแพลตินัม พาลาเดียม แล้วก็เงินครับ ทีนี้นะครับ ถ้าผมไปดูจากรายงานของเขานะครับ ที่ไม่ใช่ข้อมูลเป็นรายเดือนครับ ในกองนี้ครับเขาจะมีรายงานณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ถ้าเราไปดูอัตราผลตอบแทน year to date แล้วก็อัตราผลตอบแทนย้อนหลังอื่นๆ เทียบกับอัตราผลตอบแทน year to date แล้วก็ย้อนหลังณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะพบว่าถ้าย้อนไปณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัตราผลตอบแทน year to date จะติดลบอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนครับ จะติดลบ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนจะติดลบ สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โดยอัตราผลตอบแทนย้อนหลังต่อปีนะครับ ถ้า หนึ่ง ปีย้อนหลังจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สาม ปีย้อนหลังจะอยู่ที่ลบ สิบจุดสี่หนึ่ง ส่วน ห้า ปีย้อนหลังต่อปีครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าดูตั้งแต่วันที่จัดตั้ง เราจะพบว่าอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีครับจะอยู่ที่ลบ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าถ้าใครคิดว่าจะลงทุนโดยพิจารณาจากอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง แค่คุณใช้ผลตอบแทนย้อนหลังต่างกันแค่วัน สอง วันหรือว่าเดือน สอง เดือนแค่นี้ครับ ภาพของผลตอบแทนผลการดำเนินงานของกองทุนมันจะแตกต่างกันมากเลย เพราะเมื่อกี้เราจะเห็นว่าณ ยี่สิบเก้า เมษายน ผมดูย้อนกลับไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น year to date สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี หรือว่า ห้า ปีบวกหมดเลย แล้วก็บวกอย่างดีมาก แต่พอเรามาดูณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้อนหลังกลับไปแค่ประมาณเกือบ หนึ่ง เดือน เราจะพบว่าจากผลตอบแทนที่เป็นบวกมันติดลบไปตั้งหลาย period เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าในการลงทุนเราคงจะไม่ได้เลือกพิจารณาการลงทุนจากอัตราผลตอบแทนย้อนหลังเพียงอย่างเดียวนะครับ มันต้องพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย ตั้งต้นที่สุดก็คงต้องเป็นที่นโยบายการลงทุนที่คุณต้องการก่อนครับ การดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลังอาจจะเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆปัจจัยที่เราอาจจะดูเพิ่มเติมในภายหลังอีกครับกองทุนรวมกองถัดไปนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือกรุงศรี Global Healthcare Equity อาร์ เอ็ม เอฟ ครับกองทุนกองนี้ครับจะมีอัตราผลตอบแทน Year to Date นับจากวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้อนกลับไปจนถึงต้นปีนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนจะอยู่ที่ สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนครับจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปีย้อนหลังนะครับ หนึ่ง ปีจะอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม ปีย้อนหลังจะอยู่ที่ ห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทน ห้า ปีครับย้อนหลังต่อปีจะอยู่ที่ สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราลองมาดูไอ้เจ้าตัวรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงจาก Fund Fact Sheet ที่หามาให้ดูบางส่วนครับกองทุนรวมกองนี้นะครับก็คล้ายๆกับกองที่ผ่านมาครับก็จะเป็น Feeder Fund อีกเช่นกันก็จะนำเงินลงทุนครับโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของไอ้เจ้าตัว เอ็น เอ วี ไปลงทุนในกอง Master Fund ครับกอง Master Fund กองนี้จะเป็นของทาง เจ พี Morgan ครับจะชื่อว่า Global Healthcare Fund Class C ซึ่งนโยบายการลงทุนของ Master Fund กองนี้นะครับเขาก็จะไปลงทุนในตราสารทุนของพวกบริษัท Healthcare ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทยา บริษัทเวชภัณฑ์ หรือพวกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพต่างๆครับ ทั้งนี้ถ้าผมไปดูผลการดำเนินงานนะครับจากรายงานประจำปี สิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลังเหมือนกันจะพบว่า year to date ณวันนั้นครับจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม เดือนครับจะติดลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนจะติดลบ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าดูผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีนะครับจะอยู่ที่ลบ สี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีครับจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งกองทุนรวมกองนี้ครับอาจจะจัดตั้งมายังไม่ถึง ห้า ปี เพราะฉะนั้นถ้านับจากวันเริ่มโครงการณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมตราสารทุนกองถัดมานะครับก็จะเป็นของทางกรุงศรีเช่นเดียวกันครับ เป็นกรุงศรี Global Healthcare Equity Fund D ครับอ่าซึ่งอันนี้จะต่างจากกองเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้จะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือบอกว่าจะมีในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีมาจูงใจ แล้วก็มีเงื่อนไขในการลงทุนต่างๆ แต่กองนี้ไม่ได้มีสิทธิประโยชน์ทางภาษีเหมือนกับกองเมื่อกี้นี้ แล้วก็ไม่ได้มีเงื่อนไขในการลงทุนว่าจะต้องลงทุนอย่างต่อเนื่องต้องถือครองจนอายุ ห้าสิบห้า หรือว่าอย่างน้อย ห้า ปีจะไม่มีเงื่อนไขพวกนี้ครับ กองนี้นะครับถ้าเราดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลังครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับก็คือนับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัตราผลตอบแทนครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนครับจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีครับจะอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีจะเหลืออยู่ที่ ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีครับจะกลับไปอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเราไปดูนโยบายก็เหมือนกับเมื่อกี้ครับเขาเอาเงินครับไปลงทุนเหมือนเดิมครับเป็น feeder fund ก็ไปลงทุนใน Master Fund กองเดิมเลยก็คือของทาง เจ พี Morgan Global Healthcare Fund Class C ครับอ่าแล้วนโยบายการลงทุนเพราะฉะนั้นทุกอย่างเหมือนกับกองเมื่อกี้ทุกประการเลยครับแล้วถ้าเราดูผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับสิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะพบว่าอัตราผลตอบแทน year to date ครับคราวนี้จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนครับจะกลายเป็น สิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนครับจะอยู่ที่ สิบสามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีครับจะอยู่ที่ หกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีจะอยู่ที่ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนนับจากวันเริ่มโครงการก็คือ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอัตราผลตอบแทนที่เราพูดถึงการย้อนหลังถ้าช่วงระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปครับจะเป็นอัตราผลตอบแทนที่คิดเป็นร้อยละต่อปีเสมอครับ กองทุนรวมกองถัดมานะครับ จะเป็นกองทุนรวมของทาง Manulife ครับ จะเป็น Manulife Strength นะครับ Healthcare เอฟ ไอ เอฟ แล้วก็ขีด D ครับ ที่มีขีด D อันนี้ก็คือเพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนครับว่ากองทุนรวมกองนี้ที่เขาตั้งชื่อแบบนี้เพราะเขามีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลครับ กองทุนรวมกองนี้นะครับจะมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง year to date นับจากต้นปีครับมาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนครับจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนครับจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีจะอยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีจะอยู่ที่ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองทุนรวมกองนี้ครับก็จะเป็น feeder fund อีกเช่นกัน มีนโยบายในการลงทุนก็คือว่าจะนำเงินนะครับลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของ เอ็น เอ วี ไปลงทุนใน Master Fund แค่กองเดียวกองนั้นก็คือ Manulife Global Fund Healthcare Fund นะครับ Share Class เอ เอ ซึ่งมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนของบริษัทในกลุ่ม Healthcare ครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตามรายงานประจำปีกันบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลย้อนหลังเทียบณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือย้อนหลังไปก่อนหน้านั้นประมาณเกือบหนึ่งเดือน กองทุนรวมกองนี้ครับ Year to date ก็จะอยู่ที่ลบ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนก็เลยเท่ากันครับ ลบ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีครับจะอยู่ที่ลบ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีจะติดลบ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ นับตั้งแต่วันจัดตั้งโครงการครับ อัตราผลตอบแทนย้อนหลังจะอยู่ที่ สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วกองถัดมานะครับที่เราจะดูกันก็จะเป็นของ Manulife เหมือนกันครับ กองทุนกองถัดมาจะชื่อว่า Manulife Strength Healthcare เอฟ ไอ เอฟ แต่คราวนี้ต่างกันอย่างเดียวครับ จากขีด D จะกลายเป็นขีด A ขีด A ก็คือสะท้อนว่าเป็นชนิดที่สะสมมูลค่าก็คือมีนโยบายในการไม่จ่ายเงินปันผลครับ อัตราผลตอบแทนย้อนหลังนี่จะใกล้เคียงแทบจะเท่ากับกองเมื่อกี้เลยครับ ก็คือย้อนหลัง year to date นะครับ จากต้นปีครับจนถึงวันล่าสุด ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ สาม เดือนจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนครับจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีครับจะอยู่ที่ สิบจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีครับจะอยู่ที่ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ กองทุนรวมกองนี้นะครับ ถ้าเราไปดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง แต่คราวนี้ผมเปลี่ยนวันล่าสุดครับ จาก ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในรายงานประจำปี ก็จะพบว่า year to date ครับจะติดลบ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเท่ากับอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนครับ ส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนครับจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีจะอยู่ที่ลบ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีจะอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีครับจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันจัดตั้งกองทุนครับ อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีจะอยู่ที่ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับกองทุนรวมตราสารทุนกองสุดท้ายนะครับ ก็จะชื่อว่า K Global Healthcare Equity Fund ครับ มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีนะครับ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนับถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หก เดือนจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีครับ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม ปีจะอยู่ที่ แปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีครับ จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองทุนรวมกองนี้นะครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลจาก Fund Fact Sheet อีกสักนิดหนึ่งจะพบว่าเป็น feeder fund เหมือนกันครับ นำเงินลงทุนนะครับ โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชี ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ของ เอ็น เอ วี เหมือนกันครับ ไปลงทุนใน Master Fund แค่กองเดียว ก็คือกองทุนรวมของทาง เจ พี Morgan นะครับ Global Healthcare Fund Class A ครับ ซึ่งมีนโยบายการลงทุนในตราสารทุนของบริษัท Healthcare ครับ แล้วถ้าเกิดเราไปดูผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับ ในรายงานประจำปี ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะฉะนั้นวันที่รายงานจะเป็นคนละวันกันละ คราวนี้อัตราผลตอบแทนย้อนหลังครับ year to date นับตั้งแต่ต้นปีจะอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หก เดือนย้อนหลังครับจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม ปีย้อนหลังครับ อัตราผลตอบแทนต่อปีจะอยู่ที่ เก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันที่จัดตั้งโครงการนะครับ อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีจะอยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทีนี้เราลองมาดูสรุปกันสักนิดหนึ่งครับ ของกองทุนรวมตราสารทุนใน หก กองนี้เราจะพบว่า ห้า กองทุนที่บอกว่ามีอัตราผลตอบแทน year to date มากกว่าศูนย์ มีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปีมากกว่าศูนย์จะพบว่าใน ห้า กองนี้ครับ เป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในอุตสาหกรรม Healthcare ทั้งหมดเลย อีกหนึ่งกองทุนที่เหลือครับ ก็จะเป็นกองทุนที่ไปลงทุนในทองคำเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพเบื้องต้นก่อนว่า จริงๆแล้วอัตราผลตอบแทนเนี่ยครับ เวลาเราจะเลือกลงทุนในกองทุนรวม ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาก่อนเลยก็คือว่ากองทุนรวมกองนั้นนะครับ นโยบายการลงทุนของเขาเป็นยังไง เขานำเงินไปลงทุนในตราสารประเภทไหนด้วย แล้วก็มีนโยบายการลงทุนเป็นอย่างไร